ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suh Dude นะครับผมเป็นช่องรีวิวสินค้า pod ตัวใหม่เลยนะครับผมที่เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เลยครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมเราได้ผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนคลิปแรกของเราเลยครับผมเป็นตัว pod Close System ตัว Real X นะครับผมอ่ะวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็คือ t h a i l a c นะครับผมเขาส่งสินค้ามาทั้งหมด 2 แบบนะครับผมก็คือตัว Real X ที่เป็นตัวตัวนี้นะครับผม VIP Edition นะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นตัวที่เขาขายแยกมาเหมือนกัน คือตัว Real X ที่เป็นตัวแบบธรรมดา ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่หัว วันนี้นะครับผมในคลิปเราจะมีการรีวิวสินค้าอ่ะทั้ง 2 อย่างเลย ทั้งตัว VIP Box แล้วก็ตัวธรรมดา เราจะมาเริ่มที่ตัว VIP Box กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างอ่ะแล้วผมขอออกไปก่อน ตัว VIP Box นะครับผมอ่ะเปิดเลยเฮ้ยเห็นไหมครับนี่ตัว VIP Box นะครับผมก็คือเปิดมาจะมีตัวนี้เครื่องที่แถมมาเลยตัวนี้มีเครื่องข้างในตัวหนึ่งแล้วก็มีหัวน้ำยาทั้งหมด 15 กลิ่นนะครับ ตัวนี้อ่ะเสียบเขายากเอาไว้นี้ก่อน ตัวนี้จะมีน้ำยาทั้งหมด 15 กลิ่นก็คือเป็นตัวหัวของแบรนด์ Real X นะครับผมซึ่งเป็นตัวนี้เป็นหัวของแบรนด์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้คือเพิ่งมาใหม่เลยสดๆร้อนๆเป็นน้องใหม่นะครับ ซึ่งกลิ่นที่เขาให้มาก็โอ้โห เยอะมากตัวนี้มีทั้งหมด 15 กลิ่น ก็สำหรับตัว Box Edition ก็จะประมาณนี้นะครับผมตัว VIP และส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวธรรมดา ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวธรรมดาก็คือวันนี้เราจะมารีวิวก็คือเครื่องกับตัวฟิวส์สูบของหัว แกะเลยนะครับ อยากแกะในตอนแกะก็ขออธิบายนะครับผมก็คือมันแกะยาก ตัวนี้ครับผมเนี่ยกล่องมันเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บเครื่องตัวนี้นะครับผมไฟอยู่ที่6ไฟอยู่ที่ 400 มิลลิแอมมีตัวชิปเป็นตัวชิปตัว RX นะครับผมเป็นชิปของตัวของโรงงานเองเลยตัวนี้ก็คือเขาผลิตใช้เองตัวนี้มีระบบ vibration นะครับผม alert ที่เอาไว้เตือนเวลามีน้ำยาซึมหรือเสียบหัวไม่สนิทตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จโดยใช้สาย Type C นะครับผมตัวเครื่องครับเปิดมาสวยนะเฮ้ยถ้าเป็นเล่นไป เครื่องดีไซน์น้ำหนักก่อนนะน้ำหนักไม่เบาหวิวนะมีน้ำหนักตัวนี้เนี่ย body เครื่องคือเชี่ยดำดำเงาสวยเลยครับ ตัวกล่องมีอะไรให้มาบ้างมาดูกันปึ๊บ เปิดมา โอ้ คุ้มว่ะ สายคล้องแบบพรีเมียม Real X ตัวนี้เฮ้ยสวยสวยสวยดีว่ะ ตัวนี้มีสายคล้องมีอะไรอีก แล้วก็สายชาร์จครบแล้วหมดนี้ก็คือภายใน1กล่องนะครับผมจะมีตัวเครื่อง body ตัวนี้ตัวหนึ่ง หนึ่งเครื่อง body สายคล้องแล้วก็สายชาร์จให้มาตัวนี้ไม่เกี่ยวครับมาตัดเฉยๆต่อไปเราจะเป็นการรีวิว feel สูบ ซึ่งหัวที่เราจะรีวิวก็คือหัวน้ำแร่ของตัว Real X นะครับผมนี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับผมน้ำยาบรรจุอยู่ที่ 2 ml นิโคติน 3% นะครับผมก็พอดีแล้วจะมาดูกันว่า น้องใหม่มันจะได้ขนาดไหนกันเชียร์รสชาติกลิ่น feel สูบมัน วางไว้ แกะไป อ๋อไอตัวซีลเป็นกระดาษนะครับผม แกะง่ายมาก มีความเหมือนหัวมาโบ เหมือนนะเหมือนนะ สวยนะเหมือนหัวมาโบเลยแต่น้ำยาที่ให้มาคือ2 ml ทำไปเล่นไป เชีย เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยได้เรื่อง น้ำแร่ของ Real X เฮ้ย น้ำเฮ้ย ไม่เหมือนน้ำแร่มาโบไม่เหมือนน้ำแร่อินฟี่ เฮ้ยมันมีความแบบตอนสูบเข้าไปอ่ะ คือน้ำแร่แต่พอเราไม่หวานนะตัวนี้ไม่หวานเลยแต่ความเย็นก็มาระดับแบบกลางๆ ก็คือเต็ม5ความหวานผมให้ที่3พอสูบเข้าไป แล้วตอนเป่าออกมาสูบเข้าไปน้ำแร่แต่เป่าออกมามีความเป็นโคล่านิดๆเฮ้ย ไอ้จริงอะคือมันแบบพอปล่อยมันมีความเป็นโคล่ามันเป็นกลิ่นโคล่ามันซ่าๆมันสเปซ อู้ตัวนี้ดีนะส่วนตัวเครื่องนะผมว่าอ่ะตัวการจ่ายไฟมันเป็นแบบ ผมว่าตัวจ่ายไฟน่าจะอยู่ประมาณที่6วัตต์นะผมคิดว่านะที่ผมคิดว่าเพราะว่าตัวกล่องมันไม่ได้ระบุไว้นะว่าไฟมันจ่ายกี่วัตต์แต่ผมว่าจ่ายไฟอ่ะคือมันนิ่งแล้วก็มันแรงพอตัวเลย ความ feel สูบมันก็จะเหมือนเครื่องพวกเครื่อง Next หรือเครื่อง Infi นะครับผมแต่รู้สึกว่ารูลมตัวนี้จะให้มาใหญ่นะเพราะว่าตอนสูบนี่แบบเสียงรูลมแบบชัดมากเลย สำหรับเครื่องนี้นะถ้าผมให้คะแนนตัวนี้นะผมว่า มันก็ให้คะแนนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็คือเครื่องมันทำมาแบบนี้คือมันดีแล้วผมว่าก็เหมาะพกพาก็โอ้โหขนาดพอดีมือเลยตอนแรกผมคิดว่าเครื่องมันจะอาจจะเล็กกว่านี้หรือเปล่าวะเพราะกล่องที่ให้มาคือ ขนาดก็เหมือนแบบกล่องที่มันดูเหมือนเล็กกว่าตัวอื่นนะผมคิดว่าโอ้โหกล่องให้มาก็คือ เครื่องมาก็คือแบบใหญ่เลยตัวนี้พอดีมือด้วยน้ำหนักก็คือไม่เบาเกินไปวัสดุก็นะวัสดุโอ้วัสดุดีด้วยเอาทำเป็นเล่นไป น่าจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผมวัสดุมันก็คือเต็มที่ก็คือผมว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่ กำลังจะมองหาแบรนด์ใหม่ๆที่กำลังจะใช้ที่มันจะมี gadget เสริมเข้ามาที่จะพร้อมขนาดนี้ก็ต้อง Real X นะครับเพราะว่าในราคาที่มันถูกนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ถูกมากราคาแล้วก็ในกล่องนี้ก็ยังมีแถมสายคล้องให้อีกผมว่าอ่ะตัวนี้คุ้มก็สำหรับวันนี้นะครับผมการรีวิว Real X ตัวใหม่ตัวนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับและก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามหรือถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วผมจะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็สุดท้ายต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี thairack.com นะครับผมที่เขาส่งตัว Real X มาให้เรารีวิวกันก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมและก็สวัสดีบ๊ายบาย